รับเงินจาก TikTok ฟรีวันละ สิบ บาท ดูให้จบนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ วิธีการลงทะเบียนก็ง่ายมากค่ะ อันดับแรกเลยก็กรอกชื่อนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่าจะเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ช่องที่สองก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ และช่องข้ามมาช่องที่สี่เลยนะคะ ก็จะเป็นรหัส หกตัว รหัสที่เราตั้งเองนะคะ รหัสอะไรก็ได้ค่ะ ช่องที่ห้าก็ต้องเป็นรหัสเดียวกันนะคะ ค่ะ พอกรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดรับรหัสยืนยัน เขาก็จะส่งรหัสผ่านไปที่เบอร์โทรของเรานะคะ เราก็กดรับนะคะ เขามีเวลาให้หกสิบวินะคะ เราก็ไปดูในข้อความของเรานะคะ ว่าเขาส่งรหัสมาให้หรือยัง นี่ก็รหัสก็มาแล้วค่ะ ก็จะเป็นรหัสหกหลักนะคะ ให้เราเอารหัส ก็จำรหัสหกหลักนี้นะคะ ไปกรอกในรหัสยืนยันนะคะ เขาก็จะมีเวลาให้อยู่นะคะ หกสิบวิ พอกรอกเสร็จแล้ว เราก็คลิกข้างล่างเลยค่ะ คำว่าลงทะเบียนทันทีนะคะ กดแล้วเขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ช่องแรกก็คือจะให้ใส่เบอร์โทร ช่องที่สองก็จะให้ใส่รหัสหกหลักที่เราตั้งไว้นะคะ ใส่เบอร์โทรกับรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเข้าสู่ระบบด้านล่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าหลักของเรานะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ให้เราไปกดที่ของฉันมุมด้านล่างนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอก ก็คือชื่อมีเบอร์โทรนะคะ แล้วก็เลเวล เลเวลของเราก็คือเลเวลศูนย์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนเราเป็นสายฟรีเนาะ ภารกิจที่สามารถทำได้ต่อวันก็คือตรงนี้นะคะ สายฟรีของเราทำได้สิบครั้งนะคะ ต่อวัน ครั้งละหนึ่งบาท ก็คือยอดของเงินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ทำเสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งภารกิจ เราไปดูวิธีการรับงานแล้วก็ทำงานกันต่อนะคะ เราก็ไปที่หน้าหลักค่ะ เราก็ไปที่หน้าหลักนะคะ หน้าหลักเขาก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะคะว่าเลเวลศูนย์ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดรับงาน รับงานก็คือกดตรงนี้นะคะ ก็ขึ้นรับภารกิจสำเร็จนะคะ อ๋อ เขาให้กดรับทีละงานนะคะ พอรับได้หนึ่ง พอรับได้งานหนึ่งแล้ว เราก็ไปที่ภารกิจด้านล่างนะคะ ที่มีคำว่าภารกิจนี้นะคะ อ่ะ พอมาที่ภารกิจตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูวิดีโอตรงนี้ค่ะ เปิดดูเลยนะคะ จากนั้นเราจะกดที่เปิดแอปก็ได้ค่ะ หรือว่ากดที่หัวใจเลยก็ได้ค่ะ เราต้องคอยดูดีๆนะคะว่าโปรไฟล์ถูกต้องไหมเผื่อว่าเรากดแล้ว TikTok อาจจะเด้งไปของคนอื่นนะคะ สำหรับเราอ่ะเราเลือกกดเปิดแอปเนาะ ค่ะ ก็จะเด้งมาในหน้า TikTok นี้นะคะ เราก็กดหัวใจ แค่นี้ค่ะ กดเสร็จแล้ว เราก็กดกลับนะคะ พอกดกลับมาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็รอให้เวลาตรงนี้ เป็นศูนย์นะคะ พอขึ้นคำว่าส่งมอบแล้ว เราก็คลิกคำว่าส่งมอบเลยค่ะ นี้งานก็เสร็จไปอีกหนึ่งงานแล้วนะคะ เราก็ไปคลิกที่รอการตรวจสอบ นี่ค่ะ ก็คืองานที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ ก็กำลังรอตรวจสอบนะคะ เราก็เสร็จแล้วเราก็ไปรับงานต่อค่ะ อ่า ก่อนอื่นเราไปดูที่ของฉันก่อนก็ได้นะคะ พอมาที่ของฉันนะคะ นี่ค่ะ ยอดภารกิจที่ทำได้วันนี้ก็จะลดลงเหลืออีกแปดภารกิจนะคะ เราก็ไปรับงานแล้วก็ทำต่อให้จบเลยนะคะ กดรับภารกิจ มาที่ภารกิจ เปิดดูวิดีโอ กดเปิด กดหัวใจ แล้วก็กดกลับค่ะ กดย้อนกลับเลยนะคะ เวลาตรงนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาตรงนี้ประมาณสิบวินะคะ เราก็รอเขาแป๊บหนึ่งเนาะ กดส่งมอบเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ งานก็จะหายไป จากนั้นเราก็ไปหน้าหลักต่อค่ะ อ่า ไปกดรับงานต่อนะคะ พอรับงานเสร็จแล้วเราก็มาที่ภารกิจค่ะ ก็ มาทำงานต่อให้เสร็จนะคะ ก็ทำอย่างนี้นะคะ ให้ครบไปเรื่อยๆนะคะ เปิดดูวิดีโอ เปิดแอปด้านบนค่ะ กดหัวใจ ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากกดย้อนกลับด้านล่างหลายรอบนะคะ ให้กดสามขีดด้านล่างก็ได้ค่ะ เขาจะก็จะเป็นหน้าต่างหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแอป TikTok อันนี้ก็คือแอปที่เราทำงานนะคะ แล้วก็มาคลิกที่แอปทำงาน กดที่ย้อนกลับด้านล่างทีนึงค่ะ เขาก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะคะ แล้วเราก็รอเวลา ตรงนี้ให้จบนะคะ เสร็จแล้วก็กดส่งมอบค่ะ เราก็ไปดูนะคะว่าเราทำไปได้กี่ภารกิจแล้วที่ของฉัน แล้วก็กดที่ของฉันนะคะ อ่ะเหลืออีกหนึ่งภารกิจค่ะ เราก็ไปหน้าหลัก ไปรับงาน ไปที่ภารกิจ เปิดดูวิดีโอ เปิดแอป กดหัวใจ กดสามขีดข้างล่าง เลื่อนมาหน้างานตรงนี้นะคะ กดย้อนกลับทีนึงค่ะ ค่ะ เวลาก็จะนับถอยหลังให้เรานะคะ สิบวิ ภารกิจละหนึ่งบาทนะคะ สำหรับคนเลเวลศูนย์ก็คือคนที่ไม่ได้ลงทุนนะคะ คนที่ชอบงานสายฟรีนะคะ เวลาจบแล้วเราก็กดส่งมอบนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปที่ของฉันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะระบุภารกิจที่สามารถทำได้ตรงนี้นะคะ ก็คือภารกิจของเราเป็นศูนย์แล้วก็คือเราทำจบแล้วนะคะ ยอดรายได้ของวันนี้ ก็คือเงินยังไม่เข้านะคะ ก็จะต้องรอการตรวจสอบของเขาก่อนนะคะ การตรวจสอบก็คือไปที่ภารกิจที่เราทำงานนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปจิ้มตรงรอการตรวจสอบตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้ก็คืองานที่เรารอตรวจสอบนะคะ เพื่อที่จะได้ตังค์นะคะ ภารกิจที่เสร็จสิ้น ก็อันนี้นะคะที่ได้ไปหนึ่งบาทเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว ใครที่ต้องการโหลดไว้ในหน้าจอหลักของเรานะคะ ก็ไปที่ตรงนี้ค่ะ ดาวน์โหลดที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ กดตรงนี้ค่ะเด้งมานะคะ ให้เราเลือกว่าของเราเนี่ยเป็น Android หรือ iOS นะคะ สำหรับเครื่องเราเป็น Android เราก็กดตรง Android นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเด้งมาหน้าเบราว์เซอร์แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ต่อค่ะ ก็กดกลับสู่การทำงานนะคะ เพราะเราใช้เครือข่ายอยู่นะคะ ก็รอมาโหลดสักครู่หนึ่ง ก็จะเด้งมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กดติดตั้ง รอเขาโหลดสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จค่ะ แล้วก็กดเปิด หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะเด้งมาแบบนี้ เราก็จะต้องอนุญาตค่ะ เขาก็จะโหลดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เขาก็จะเด้งมาด้านนี้นะคะ เราก็ใส่เบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านหกหลักของเรานะคะ เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยค่ะ ค่ะ พอกดเข้าสู่ระบบนะคะ เขาก็จะเด้งมาหน้าหลักของเราแบบนี้นะคะ ก็กลับไปดูที่ของฉัน ค่ะ อันนี้เขาก็ตรวจสอบงานเสร็จแล้วนะคะ ยอดเงินก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าแล้วนะคะ สิบบาทนะคะ หากว่าใครมีข้อสงสัยอะไร คลิกที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ศูนย์บริการลูกค้ากลุ่มไลน์นะคะ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ก็เขาก็จะให้คัดลอก ไอ ดี ไลน์ นะคะ เพื่อไปค้นหาใน ไลน์ ของเรานะคะ เราก็กดคัดลอกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็เข้าไปที่ ไลน์ ของเรา แล้วก็ไปที่ค้นหานะคะ แล้วก็จะเป็นเด้งขึ้นมาในหน้าของแอดมิน ไลน์ นะคะ มีปัญหาอะไรก็สอบถามเขาในนั้นได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากได้งานเพิ่ม หรือว่าอยากได้เงินเพิ่มนะคะ เขาก็จะมีระดับ วี ไอ พี ต่างๆให้เราดูนะคะ เราก็ไปที่หน้าหลักข้างล่างนี้เลยนะคะ กดที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีตั้งแต่ระดับเลเวลหนึ่งถึงเลเวลเก้านะคะ ก็คือเลเวลห้าแล้วก็ไปเลเวลเก้าเลย ซึ่งเลเวลต่างๆเนี่ยจะมีการลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ ทุกคนทราบดีนะคะ อย่างเลเวลหนึ่งก็ลงทุนน้อยหน่อยนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ภารกิจในการทำงานก็คือ สิบ ครั้งเหมือนเดิมค่ะ สิบ ครั้งเหมือน เหมือนที่เราทำอยู่ในเลเวลศูนย์นะคะ แต่สิ่งที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือจากภารกิจที่เราทำครั้งละ หนึ่งบาทนะคะ ก็กลายเป็นภารภารกิจละ สองบาทนั่นเองนะคะ เลเวลสอง งานก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น สี่สิบห้า งาน หรือ สี่สิบห้า ครั้งนะคะ รายได้ต่อครั้งก็คือ สี่ บาทนะคะ แต่ว่าก็จะลงทุนเยอะหน่อยนะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็มาศึกษาดูในหน้าตรงนี้ได้นะคะ การลงทุนยังไงก็มีความเสี่ยงเนาะ อยากให้ทุกคนศึกษากันดีๆก่อนนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจจะสมัครทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ สามารถกดที่ลิงก์ แล้วก็สามารถกรอกข้อมูลต่างๆ เพื่อทำงานได้เลยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ หากมีคอมเมนต์อะไร หรือสงสัยอะไรสามารถเขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปได้นะคะ ถ้าสามารถตอบได้หรือว่าให้ความช่วยเหลือได้ก็จะมาตอบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ